คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธรรมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับรายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในคืนนี้ด้วยศรัทธาของคุณวันชัยคุณวนิดาสุขถาวรากรและครอบครัวสร้างกุศลอุทิศให้แก่นส.สิริสุดาสุขถาวรากรพร้อมทั้งบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลาย ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธามาณโอกาสนี้นะครับ แล้วก็กุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยจากการให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณวันชัยคุณวนิดาสุขถาวรากรและครอบครัวพร้อมทั้งนส.สิริสุดาสุขถาวรากรบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายขอจงได้มีความสุขกายสุขใจมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวง ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสุชาดาโพเงินพร้อมครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ฉะนั้นเมื่อไปสนธิอย่างลงสู่ครรภ์มารดาปุ๊บกรรมชรูปก็เกิดปั๊บ รูปที่เกิดพร้อมปฏิสนธิมีอะไรกายประสาท ความเป็นหญิงหรือเป็นชายและหทัยรูปที่ตั้งที่อาศัยเกิดของรูป นี่ครับ ภพใหม่ได้เกิดขึ้นแล้วมีทั้งปฏิสนธิวิญญาณและปวัตติวิญญาณปฏิสนธิวิญญาณมีขณะจิตเดียว หลังจากนั้นเป็นปวัตติวิญญาณหมด และปวัตติวิญญาณเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวข้องกับการเห็น เนี่ยเห็นเนี่ยเป็นปวัตติวิญญาณ ได้ยินรับกลิ่นรับรสรับการสัมผัส และรับปัญจารมณ์หมายถึงทั้งหมดนี่เอาไปลงหัตถยวัตถุ แล้วในหัตถยวัตถุเรียกว่ามโนธาตุมโนธาตุก็จะส่งงานนี้ไปให้กับมโนวิญญาณธาตุคิดนึกรู้สึกชอบใจไม่ชอบใจแล้วก็เป็นกรรมต่อไป เอาล่ะครับ วันนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับเกี่ยวข้องกันกับระหว่าง สังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณและวิญญาณเป็นปัจจัยเกิดนามรูป การบรรยายธัมมะวันนี้เราจะได้ศึกษาต่อในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทนะครับ แต่เมื่อวานนี้ผมได้ติดคำถามมาไว้ว่าจะตอบก่อน งั้นก็ขอตอบปัญหาสักนิดนึงก่อนก็แล้วกันนะครับ มีปัญหาถามมาว่า พระภิกษุรับการรักษาที่โรงพยาบาล ถ้าเกิดมีหมอผู้หญิงจับต้องตรวจโรค ตามหน้าที่ศิลปะของหมอ ภิกษุรูปนั้นจะด่างพร้อยหรือไม่ ครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงทราบแล้วนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของภาวะแห่งความจำเป็น นะครับไม่มีปัญหาอะไรถ้าเจ็บป่วย แต่ความสำคัญตรงที่ว่าภิกษุผู้ป่วยนั้นมีจิตจ้องคอยรับสัมผัส หมอที่คอยจับต้องอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดภิกษุนั้นไม่ได้ป่วยจริงหรือป่วยเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเพื่อหาโอกาสจะให้หมอได้จับต้องถูกตัวเพื่อจะรู้ว่ารสสัมผัสของหมอนี่จะเป็นอย่างไร คอยจิตจับจ่ออย่างนี้อันนี้ 100% เลยนะครับ 100% เลยเพราะฉะนั้นเรื่องการปรับเป็นอาบัตินี่กำหนดอยู่ที่วาระของจิตนะครับมีจิตต้องการรับสัมผัสหรือเปล่า แต่ถ้าในขณะที่เสวยทุกขเวทนาอย่างแก่กล้า แล้วก็หมอก็เข้ามาช่วยไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ตามภิกษุนั้นไม่ได้มีจิตจดจ่อต่อการรับสัมผัสแต่กลับสำรวมในการที่รู้ว่าผู้หญิงจะต้องมาถูกต้องมีการสำรวมระวัง ภาวะจิตใจไม่ให้มีความยินดีต่อการกระทบสัมผัสนั้นอันนี้ไม่มีด่างพร้อยอะไรนะครับสำหรับการตัดสินปัญหาเรื่องศีล ขอเรียนถามโยมอาจารย์อาตมาขอทราบว่าพระที่ได้ทำผิดในศาสนาปัจจุบันเกี่ยวข้องกับชาติก่อนหรือเปล่า ชาตินี้ถึงทำความเสื่อมเสียในศาสนาของประเทศไทย ตามข่าวที่ออกหนังสือบ้างทีวีบ้างหรือว่าชาติก่อนศาสนาทำไม่ดีกับเขาไว้ชาตินี้จึงทำให้ศาสนาเป็นข่าวในด้านลบ แม้เมื่อวานนี้เป็นไงครับในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ผมดูแล้วก็สะเทือนใจอย่างมากเลยนะครับถ้าผมเป็นผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ในฐานะที่ผมนับถือพระพุทธศาสนาเนี่ยผมไม่ยอมให้เอาลงเด็ดขาด ซึ่งเป็นภาพที่ คนห่มผ้าเหลืองผมไม่เรียกว่าพระนะครับ แล้วก็อุ้มแม่ชีขึ้นมากอดแล้วก็กำลังจูบลงไปเนี่ย มันเป็นการประจานที่รู้สึกว่าทำให้พระที่ดีๆสำรวม ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยเศร้าหมองสะเทือนใจนะครับ แล้วก็เป็นโอกาสทองของพวกมิจฉาทิฏฐิแล้วก็พวกที่จะโจมตีพระพุทธศาสนาอยู่แล้วเนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะครับผมดูแล้วก็สะเทือนใจอย่างมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเวรเป็นกรรม ของ ของเราก็แล้วกันนะครับซึ่งทำไว้แต่ชาติใดก็ไม่ทราบในฐานะที่เราก็นับถือพระพุทธศาสนาก็มีคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิปลอมแปลงเข้ามาบวชแล้วก็ทำประพฤติผิด ศีลธรรมผิดธรรมวินัยเนี่ยมากมายเหลือเกิน ฉะนั้นก็ยอมรับเลยนะครับว่ามันกระเทือนจริงๆแต่เรื่องที่ว่า ผู้ที่ทำความผิด เกี่ยวข้องกันกับชาติก่อนหรือเปล่าเนี่ยผมอยากให้พระคุณเจ้าได้เข้าใจนะครับภาวะจิตใจของคนเราเนี่ยมันมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันอยู่สองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือวิบากกรรม หรือกฎแห่งกรรม ส่วนที่สองก็คือกฎแห่งกิเลส ดังนั้นเรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ยเป็นเรื่องของเดินทางมากระทบใครมาทำอะไรให้เราเศร้าหมองไม่ได้หรอกครับ แต่ว่าถ้ากฎแห่งกิเลสสิครับกิเลสเกิดขึ้นกับจิตใจของใครแล้วเนี่ยมันทำบาปทำชั่วได้ทั้งนั้นแหละครับเพราะว่าผู้ที่ อย่างเราเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นผู้ที่ยังไม่ได้ทำลายกิเลสให้หมดจดไปจากขันธสันดานฉะนั้นเมื่อไรอำนาจของกิเลสเข้าครองจิตใจแล้วนี่สามารถที่จะทำบาปทำอกุศลได้ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องกฎของกิเลสนะครับ ไม่ใช่เรื่องกฎแห่งกรรม สำหรับที่ว่า ความเสื่อมเสียในศาสนาของประเทศไทยตามข่าวหนังสือที่ว่าทางทีวีบ้างชาติก่อนศาสนาทำไม่ดีกับเขาไว้ชาตินี้จึงได้ เป็นข่าวในด้านลบอันนี้ไม่ใช่ศาสนานะครับ มันเป็นเรื่องของบุคคล ไม่ใช่เป็นเรื่องศาสนาทำกรรมไม่ดีแต่ว่าคนที่ทำกรรมไม่ดีนะฮะแล้วก็ มาอยู่ใน แดนของผ้าเหลืองของเราด้วยก็เลยทำให้เกิดการสั่นสะเทือนเศร้าหมองไปด้วย ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่จะมีในปัจจุบันนี่แหละครับมีมาแล้วตั้งแต่ในอดีตมาแล้ว แม้แต่สมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่ก็ยังมีฉะนั้นก็ไม่ต้องไปหวั่นสั่นสะเทือนอะไรหรอกเพราะว่าเป็นเรื่องของกิเลสกฎของกิเลสจะเป็นอย่างนั้นเอง อีกคำถามหนึ่งมีภาพมาให้ด้วยนะครับ ตั้งคำถามว่าโยมอาจารย์อยากจะเรียนถามหนึ่งตัวที่มีเขี้ยวคือตัวอะไรและคนตามมีไฟด้วย <laughs> นะคำถามคือผมเรียนให้ทราบนะครับภาพเนี่ยเขาทำออกมาขายแต่ว่าเป็นภาพปริศนาธัมมะ นะฮะแล้วคนเขียนภาพก็ไม่อธิบายไว้ด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยเราเสียสตางค์แล้วต้องมาคิดหนักอกหนักใจแต่ทีหลังซื้ออะไรมาแล้วถ้ามาคิดหนักอกหนักใจอย่าไปซื้อมัน เพราะไหนจะต้องเสียเงินด้วยแล้วต้องมาตั้งกลุ้มอกกลุ้มใจลำบากมากมายเหลือเกินอย่าซื้อครับ ถ้าซื้อแล้วต้องให้โปร่งใจสบายใจเบาใจอย่างน้อยก็อิ่มท้องชุ่มคออย่างนั้นดีกว่าอีกอย่างนี้ไม่เข้าท่าเพราะทำเป็นภาพปริศนาเลยเรามาคิดจนปวดหัวนะฮะอันนี้เป็นปริศนาธัมมะที่เป็นรูปตัวยักษ์ใหญ่นะฮะ ตาข้างหนึ่งหลีข้างสว่างก็คือเรื่องของการนะเวลานี่กินสรรพสัตว์นะฮะทั่วทั้ง31ภูมิเลย เนี่ยชีวิตเราทุกๆคนเนี่ยตกอยู่ในอำนาจของเวลาเวลาจึงเป็นถือว่าเป็นพระกาลสำคัญกินชีวิตสรรพสัตว์ ก็ตาข้างสว่างก็คือกลางวัน นะฮะไอตาข้างหลีก็คือกลางคืนนะฮะเนี่ยแล้วก็มีกฎแห่งปฏิจจสมุปบาทที่ทำให้สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดตามกาลเวลาเนี่ยมันมีวงต่างๆอยู่ข้างในเนี่ยนะครับก็ขอตอบสั้นๆนี้ก็แล้วกัน เป็นภาพปริศนาธัมมะเอามาทำอะไรไม่ได้หรอกครับนอกจากว่าเราจะต้องมาตีความกันให้ยุ่งยากไปอีกทีหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ จะเป็นไปได้ไหม นะฮะหมดกรรมแต่ยังมีอายุอยู่ ถ้ามีจะเรียกว่าอะไร ครับหมดกรรมยังมีอายุอยู่ก็อย่างเช่น อายุได้15 ปีแต่กรรมหมดแค่นั้นต้องตายครับ อยู่ไม่ได้หรอกครับต้องตาย นั้นอายุยังไม่ถึง75 ปีตายก่อน75 ปีอย่างตายก่อน75 ปีอย่างนี้เดี๋ยวถือว่าหมดกรรมแต่ว่าอายุยังไม่หมด นะแต่ว่าเลย75 ปีไป นะ แล้วก็ ถึงตาย หรือยังไม่ตายก็ได้อย่างนี้หมดอายุแล้ว แต่กรรมยังหล่อเลี้ยงอยู่ ดังนั้นพระคุณเจ้าที่อายุ75 ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยหรือใครก็ตามอายุ75 ปีขึ้นไปแล้วนี่หมดอายุแล้ว หมดโควต้าแล้ว โควต้าหมดแล้วแต่ว่าอำนาจกรรมยังรักษาอยู่จะเห็นได้ว่าระหว่างอายุกับกรรมนี่ใครใหญ่กว่ากันนะฮะ กรรมใหญ่กว่า นี่ว่าเรื่องของปฏิจจสมุปบาทนี่จะหาในพระไตรปิฎกได้ในสูตรไหน ผมก็เมื่อคืนนี้ไปเปิดดู คือที่จริงแล้วก็ไม่ได้ดูในพระไตรปิฎกนะครับดูที่เขาคัดออกมาสำเร็จรูปแล้วแล้วก็มาเรียนมาศึกษากันเนี่ย ก็เปิดดูแล้วก็เรียนให้ทราบนะครับว่าอยู่ในมหานิทานสูตร เป็นพระสูตรเล่ม10พระไตรปิฎกฉบับสยามนะครับ ถ้าหากว่าเป็นฉบับอื่นผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าจำสูตรไว้ก็แล้วกันว่ามหานิทานสูตรเล่ม10อีกคำถามหนึ่งทำบุญด้วยอวิชชาได้บุญหรือไม่ ได้ครับ ทำบุญด้วยอวิชชาเนี่ยได้บุญ แต่ว่าเป็นบุญที่มีโมหะครอบงำซึ่งเรียกกันว่าวัตตกุศลนั่นแหละครับ เวลาทำบุญแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนานเหลือเกินแม้ข้าวทัพพีเดียวเนี่ยจะเอาให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งได้บ้านได้ตึกได้รถได้เมียสวยได้สมบัติพัสถานมากมายนั่นแหละครับทำบุญด้วยอวิชชานะฮะหรือว่าจะไหว้พระทั้งทีก็อธิษฐานแล้วอธิษฐานอีกขอให้คุ้มครองปกปักรักษาแหมกว่าจะกราบได้ทั้งทีอธิษฐานขอมากมายจะกราบสักสองหนนั่นแหละอันนั้นแหละกราบด้วยอวิชชา แต่ถ้าทำบุญอะไรลงไปแล้วเนี่ยต้องการทำลายกิเลสอันนั้นไม่ใช่เป็นอวิชชาหรือจะกราบพระกราบ บูชาพระต่างๆก็ทำด้วยปัญญาคือเพื่อกำจัดกิเลสอันนี้ไม่เป็นอวิชชานะครับ ต่อไปถามว่าถ้าบุญสูงสุดเจริญสติปัฏฐานแล้วไม่ต้องทำบุญด้วยอวิชชาได้หรือไม่ ครับไม่ต้องให้ถึงหมดกิเลสหรอกครับทำบุญที่ไม่ต้องอาศัยอวิชชาก็ได้ ทุกวันเนี่ยสามารถทำบุญกุศลที่ไม่ประกอบด้วยอวิชชาได้ก็คือทำทุกครั้งอย่าเอากิเลสเข้าไปปนด้วย ทำแล้ว มีจิตที่ประกอบด้วยปัญญาเสมอหรือก่อนทำก็ให้ปัญญาเกิดก่อนเสมออันนี้แหละครับทำบุญด้วยที่ไม่มีอวิชชาประกอบ กรรมคืออะไร คำถามนะครับ กรรมก็คือแปลโดยรูปศัพท์ก็คือการกระทำทางกายทางวาจาแล้วก็ทางใจนะครับ พระอรหันต์ยังต้องทำกรรมหรือไม่ ครับ พระอรหันต์ไม่ต้องทำกรรมแล้ว เพราะว่าจิตที่มีเจตนาที่จะเป็นไปเพื่อวัฏทุกข์เป็นไปเพื่อการเวียนว่ายตายเกิดไม่มีแล้ว การกระทำของพระอรหันต์นั้นสักแต่ว่าเพียงกระทำเราเรียกกันว่ากิริยาจิต มีจิตชนิดหนึ่งซึ่งไม่ใช่มหากุศลจิตแต่เป็นจิตของพระอรหันต์โดยเฉพาะที่ตัดขาดจากสังสารวัฏแล้วเป็นกิริยาจิตซึ่งเรียกกันว่ามหากิริยาจิต เพราะฉะนั้นพระอรหันต์เนี่ยพูดแตกต่างกันกับเรา นะที่ว่าแตกต่างหมายถึงว่าจิตที่สั่งให้เกิดการพูดเนี่ยปราศจากกิเลสแล้วอย่างเรานี่มีจิตที่ยังมีเจือกิเลสหรือมีอนุสัยกิเลสนอนเนื่องอยู่จึงแตกต่างกันเวลาเราพูดเราทำเราคิดเนี่ยมีผลที่จะต้องทำให้เกิดเวียนว่ายตายเกิดต่อไปส่วนพระอรหันต์พูดทำหรือคิดอะไรลงไปแล้วนี่เป็นกิริยาไม่มีผลตอบสนองใดๆเลยครับ อีกข้อหนึ่งเราทำบุญแล้วอธิษฐานว่าถ้ายังไม่ได้นิพพานจะต้องเกิดใหม่ ขอให้ได้เกิดในเมืองที่มีแต่ผู้หญิง และขอให้ได้อยู่ในบวรพุทธศาสนาตลอดทั้งชาติ จะได้จริงไหมถ้าได้จริงจะอธิษฐานทุกวัน จากคนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แสดงว่าอันนี้ไม่ใช่คำถามของพระและของเณรนะฮะ เพราะว่าจากคนที่เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ก็เรียนให้ทราบว่าการอธิษฐานเนี่ยไม่ใช่ได้เสมอไปนะครับอธิษฐานถ้าตรงกับเหตุได้ แต่ถ้าไม่ตรงกับเหตุไว้มันก็ไม่ได้ครับ แล้วก็เหตุอย่างนี้รู้สึกว่ามันเป็นอวิชชากับตัณหาเป็นต้นเหตุ ครับสิ่งที่จะให้ได้สมความปรารถนาเนี่ยมันต้องบุญกุศลเป็นต้นเหตุถ้าปรารถนาที่เป็นไปเพื่อความสุขหรือเป็นไปเพื่อ ความเจริญความก้าวหน้านี่ต้องมีจิตเป็นกุศลแล้วก็ต้องกระทำด้วยนะครับไม่ใช่ขอร้องต้องการอย่างเดียวครับ ก็ยังเหลืออีก3ข้อเอาไว้ตอนท้ายกันแล้วกันนะครับ ผมขอเข้าเรื่อง การศึกษาของเราวันนี้นะครับ ว่า มีหัวข้อที่เกี่ยวข้องกันต่อเนื่องจากเมื่อวาน ก็คือ ก็คือ วิญญาณเป็นปัจจัยแก่นามรูปเราได้ศึกษาแล้ว ก็จะมาถึงนามรูปเป็นปัจจัยแก่สลายตนะ ก็มีปัญหานะครับว่า ความเข้าใจ ผมก็พยายามทบทวนจากต้นจนมาถึง นามรูปเป็นปัจจัยแก่สลายตนะเนี่ยพระคุณเจ้าได้เข้าใจมาโดยลำดับหรือเปล่า อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร อวิชชาคืออะไรสังขารคืออะไรต้องเข้าใจนะครับแล้วอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารได้อย่างไรนี่เป็นคำถามที่จะต้องหาคำตอบด้วยตัวพระคุณเจ้าเอง สังขารเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปสังขารในที่นี้คืออะไรหมายเอาอะไรเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปอย่างไร นี่ก็คือเป็นคำถามเช่นเดียวกัน นามรูปเป็นปัจจัยแก่สลายตนะ ผมได้เขียนเป็นภาพเอาไว้นะครับ ทางขวามือของพระคุณเจ้า จะเห็นได้ว่าวงกลมใหญ่มีสีแดงกับสีน้ำเงิน คลุมกันอยู่ ผมให้สีน้ำเงินหรือสีเขียวน้ำเงินน่ะเป็นจิตนะครับเป็นปฏิสนธิวิญญาณคือเป็นจิตการเกิดขึ้นครั้งแรกของคนเราและสัตว์ทั้งหลายเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยวิญญาณเนี่ยเป็นประธาน เมื่อปฏิสนธิวิญญาณหยั่งลงสู่ครรภ์มารดาปุ๊บในขณะนั้น ปฏิสนธิวิญญาณก็เป็นปัจจัยให้เกิดนามคือเจตสิก นามคือเจตสิกผมสมมุติวงอยู่ในกลมวงกลมใหญ่นะคือเจตสิกนามคือเจตสิก ฉะนั้น นาม นะ นามในที่นี้หมายเอาเจตสิกนะครับในปฏิจจสมุปบาท แต่ว่าถ้านามโดยทั่วๆไปแล้วหมายเอาจิตด้วยเจตสิกด้วย แต่ถ้าในปฏิจจสมุปบาทเนี่ยท่านหมายเอา เจตสิก ฉะนั้นปฏิสนธิวิญญาณอุบัติขึ้นมาปุ๊บ เมื่อปฏิสนธิวิญญาณอุบัติขึ้นมาปุ๊บแล้วก็เป็นปัจจัยก็หมายถึงว่าช่วยสนับสนุนให้เจตสิกเนี่ยเกิดขึ้นได้ เจตสิกก็เกิดขึ้น นะฮะแล้วก็นอกเหนือจากเจตสิกเกิดขึ้นแล้วรูป ก็เกิดขึ้น โดยอาศัยปฏิสนธิวิญญาณนั่นแหละเป็นประธาน แล้วรูปในที่นี้ขอให้เข้าใจนะครับแรกเริ่มปฏิสนธิของคนเราและสัตว์ทั้งหลายเนี่ยก็หมายถึงกรรมมัชรูป กรรมมัชรูปนี่เป็นรูปที่เกิดจากกรรม รูปที่เกิดจากกรรมมีอะไรบ้างผมโยงไว้ให้ดูเลยนะครับมีปสาทรูปห้า ปสาทรูปห้าก็ได้แก่จักขุประสาทโสตประสาทฆานประสาทชิวหาประสาทกายประสาท รูปนี้เป็นรูปที่เกิดจากกรรมมองไม่เห็นนะครับเป็นรูปที่ใสเกิดจากกรรม ซึ่งจะเรียนละเอียดในเรื่องนี้ก็โดยในปริเฉทที่6ของอภิธรรม เอาเป็นอันว่าโดยสังเขปกันเลยกันว่ารูปที่เกิดจากกรรมมีอะไรบ้างและเป็นกรรมโดยสมุดเดียวสมุฏฐานเดียวก็คือปสาทรูปห้า ต่อไปเป็นภาวะรูปสอง ภาวะรูปสองนี่เป็นรูปที่ เป็นเหตุแห่งความเป็นหญิงหรือเป็นเหตุแห่งความเป็นชาย คนเราจะเป็นหญิงหรือเป็นชายเนี่ยไม่ใช่มาเป็นกันทีหลัง เป็นตั้งแต่อย่างลงสู่ปฏิสนธิแล้ว ถ้าเป็นอิทธิภาวะรูป นะครับกรรมชรูปชุดนี้ก็จะปรุงแต่งให้เกิดมีรูปร่างสันฐานเป็นผู้หญิงต่อไปในภายภาคหน้า ถ้าเป็นปุริสภาวะรูป กรรมชรูปอันนี้ก็จะเป็นตัวปรุงแต่งให้เกิดมีรูปพรรณสันฐานเป็นผู้ชายต่อไปข้างหน้าฉะนั้นกรรมชรูปมีอยู่สองอย่างในส่วนที่จะให้ก่อให้เกิดเป็นหญิงหรือเป็นชายนะครับซึ่งเรียกว่า ภาวะรูปสอง คนเราก็จะมีเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เป็นอิทธิภาวะรูปหรือ มีอยู่สองอย่างในส่วนที่จะให้ก่อให้เกิดเป็นหญิงหรือเป็นชายนะครับซึ่งเรียกว่า ภาวะรูปสอง คนเราก็จะมีเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เป็นอิทธิภาวะรูปหรือบุริสภาวะรูป ยกเว้นในกรณีที่คนคนนั้นทำกรรมมามากเหลือเกินเกี่ยวข้องกันกับกาเมสุมิจฉาจาร ว่าด้วยอำนาจของกรรมนำปฏิสนธิก็ ที่เราเรียกกันว่ากระเทยบางทีก็คนเดียวมีสองเพศ แต่ว่าไม่เกิดพร้อมกันทั้งสองเพศ เวลาอำนาจกรรมที่อิทธิภาวะเพศ เกิดเพศผู้หญิงก็ปรากฏเพศผู้ชายก็หายไป นะเวลา อำนาจกรรมที่เกี่ยวข้องกับบริสภาวะ เกิด เพศผู้หญิงก็หายไปเพศผู้ชายก็เกิดขึ้นในตัวคนเดียวกันนั่นแหละแต่จะไม่เกิดพร้อมกัน อันนี้เป็นเรื่องของอำนาจกรรมในกรณีพิเศษ เรื่องของพระอภิธรรมหรือเรื่องของสภาพธรรมเนี่ยตอบได้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นวิปริตทางเพศทางจิตใจบางทีก็ตัวเป็นผู้ชายร่างกายเป็นผู้ชายทั้งแท่งแต่มีจิตใจมีความรู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงไม่ยอมรับความเป็นชายหรือบางคนรับร่างหน้าตาต่างๆเป็นผู้ชายหมดทั้งแท่งแต่เขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงเขาไม่ยอมรับความเป็นชายอย่างนี้ก็มีนะครับ อันนั้น ร่างกายสมบูรณ์ทุกอย่างเป็นผู้หญิงในสายตาแต่เขารู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายนี่ครับ บางคนก็รูปร่างเป็นผู้ชายแต่เขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงอันนี้เป็นเรื่องกรรมวิบัตินะครับกรรมวิบัติ นี่เป็นเรื่องของอำนาจกรรมวิบัติแต่ว่าสาเหตุมาจากอะไรก็มาจากกรรมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นภาวะรูปสองต่อไปก็หทัยรูปหนึ่ง หทัยรูปที่เกิดพร้อมปฏิสนธิเนี่ยมันเป็นที่ตั้งที่อาศัยเกิดของจิตและเจตสิก นั้นจิตเจตสิกจะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยต้องมีหทัยรูปเป็นฐานรองรับ ถ้าสามกลุ่มรูป คือกายประสาทภาวะรูปและก็หัตถยารูปนี่จะเกิดพร้อมกันในขณะที่หยั่งลงสู่ปฏิสนธิแต่ผมเขียนรวมไปเลยว่ากรรมชรูปมีทั้งหมด9ในจำนวน9นั้นก็ถือว่าเป็นรูปที่เกิดจากกรรมแต่จะไม่เกิดพร้อมกันทั้งหมดจะเกิดเฉพาะในส่วน3ส่วนที่หยั่งลงสู่ปฏิสนธิหลังจากปฏิสนธิแล้วกรรมชรูปอื่นๆก็ค่อยๆเกิดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นะครับในหลักฐานได้แสดงไว้ชัดเจนเลยว่าหลังจากปฏิสนธิแล้วสัปดาห์แรกจะเป็นกาลละรูป นี่ฮะ กาลละรูปเป็นยังไงครับกาลละรูปกาลละรูปก็คือเป็นหยาดน้ำใส ประดุจน้ำมันงาท่านแสดงไว้ ชัดเจนเลย มีสันฐานโตประมาณเท่า หยาดน้ำ ที่เอาหญ้าคาเนี่ยจุ่มน้ำมันงานะฮะแล้วสลัดทิ้งซะ7 ครั้ง ส่วนที่เหลือของปลายหญ้าคานั่นแหละเท่ากับกะละละรูป ในสัปดาห์แรกนี่ครับ ดังนั้นการหยั่งลงสู่ปฏิสนธิในวันแรกหรือในเวลาแรกเนี่ยจะไม่มีอะไรเป็นเครื่องพิสูจน์ได้เลยว่านี่ตั้งครรภ์แล้วได้เกิดแล้ว ต้อง7 วัน7 วันก็เป็นเพียงหยาดน้ำ กะละรูปเท่านั้นเองและหยาดน้ำกะละรูปก็เล็กที่สุด เล็กที่สุดลองคิดดูเอาปลายหญ้าคาหรือขนจามารีขนจามารีนี่เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีขนละเอียดอ่อนนุ่มที่สุดเอามาจุ่มน้ำมันงาน้ำมันงานี่จะใสสลัดทิ้งเสีย7 ครั้งในส่วนที่เหลือของปลายน้ำมันปลายขนจามารีนั่นแหละเท่ากับ1กะละลูกเห็นไหมครับเล็กละเอียดมากเลย อันนั้นก็เป็นในสัปดาห์แรก สัปดาห์ที่2ก็จะเป็นวุ้นเริ่มเป็นวุ้นข้นขึ้น เป็นก้อนสัปดาห์ที่3ก็เป็นก้อนสัปดาห์ที่4ก็ มีสีแดง สัปดาห์ที่5ก็แตกปุ่ม5ปุ่ม คนเรานี่จะค่อยๆจะเติบโตอย่างนี้นะครับแตกปุ่ม5ปุ่ม จากนั้นก็ปสาทรูปคือจากอุปสาทโสตประสาทก็ค่อยๆเจริญเติบโตรูปอื่นๆค่อยๆเจริญเติบโตมาตามลำดับจนกว่าจะครบ นะฮะและก็สมควรแก่การคลอดได้ฉะนั้น
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังด้วยศรัทธาของคุณวันชัยคุณวนิดาสุทธาวรากรและครอบครัว สร้างกุศลอุทิศแก่นสสิริสุดาสุทธาวรากรพร้อมทั้งบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลาย ขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณวันชัยคุณวนิดาสุทธาวรากรมาณโอกาสนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามเราฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสุชาดาโพเงินพร้อมครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณสุชาดาโพเงินและครอบครัวกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณวันชัยคุณวนิดาสุทาวรากรและครอบครัวพร้อมทั้งนส.สิริสุดาสุทาวรากรบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย